สวัสดีครับวันนี้นะครับ ผมเชฟเล็กแดนอุบลนะครับกลับมาอีกครั้งนะครับ วันนี้กลับมาทำเมนูหอยบิดนะครับ ที่กำลังฮิตเป็นกระแสกันในตอนนี้นะครับ วิธีการล้างหอยบิดนะครับให้อร่อยนึ่งให้แซ่บนะครับทำยังไงติดตามได้เลยนะครับ ก่อนอื่นล้างเลยครับ นี้ได้มาจากทะเลสดๆนะครับผม ล้างน้ำเปล่าก่อนนะครับ ความสะอาดน้ำที่สองนะครับ แล้วก็ ใส่ น้ำส้มสายชูนะครับลงไปนะครับ เพื่อให้หอยคลาย ความสกปรกออกมานะครับ เติมรสชาติ ด้วย น้ำเกลือนะครับนี่เคล็ดลับนะครับทำให้หอยหวานนะครับ เคล็ดลับทำให้หอยหวานนะครับ ทิ้งไว้นะครับ ประมาณ สิบนาทีนะครับ แล้วค่อยเอาไป นึ่งหรือว่าลวกนะครับผม ที่ แช่น้ำไว้ครับ แล้วก็มานึ่งนะครับหรือลวกก็ได้ สูตรผมเจ็ดนาทีพอนะครับ นับจาก ที่น้ำเดือดครับผม นึ่งเสร็จเรียบร้อยนะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ เจ็ดนาทีครับผม กับหอยบิดนะครับ กินกับน้ำจิ้มแซ่บๆนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้กดติดตาม Subscribe ครับผม ขอบคุณมากๆครับจากเชฟเล็กแดนอุบล คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ